ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า Zongman:เขาคือตัวร้ายในZongman เมื่อเวลาผ่านไปและมีเรื่องราวตลกๆปรากฏขึ้นในภาพยนตร์อยู่เรื่อยๆนินจาผีเสื้อที่จดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นก็ค่อยๆลืมภาระที่ตนแบกรับไป เธอไม่มีใบหน้าที่น่าเบื่ออีกต่อไป แต่จะยิ้มหลังจากเห็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และบางครั้งก็หัวเราะออกมาดังๆ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับคันซากิอาโออิเช่นกันต่างจากบัตเตอร์ฟลายชิโนบุที่ปิดบังธรรมชาติที่แท้จริงของเธอเอาไว้หลังจากถูกตี นิสัยใจคอของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก และรอยยิ้มของเธอดูไร้ยางอายมากขึ้น คุริฮานะราคณะดูน่ารักอย่างประหลาดเธอคงจะรู้สึกสนุกกับหนังเรื่องนี้ แต่เธอจะไม่แสดงมันออกมา หลังจากรู้สึกคันในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า การแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างละเอียดอ่อนและดูน่าสนใจมาก เฉิงเกาสังเกตการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของคนหลายๆคนและทราบว่าขั้นตอนนี้มีประสิทธิผลมาก ด้วยวิธีนี้หนังจึงกินเวลาได้ประมาณสองชั่วโมง แม้ว่าหนังตลกเรื่องนี้จะน่าสนใจ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเบื่อถ้าดูต่อ เฉิงเกาคิดว่าหนังเรื่องนี้ใกล้จะจบแล้ว เขาจึงจบหนังเรื่องนี้ เฉิงเกาก้าวออกมาจากเบาะหลัง คุณเป็นยังไงบ้างคุณมีความสุขไหม เมื่อเห็นเฉิงเกาบัตเตอร์ฟลายก็ตกใจและสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เธอลืมเฉิงเกาไปแล้วจริงๆ ทันใดนั้นผีเสื้อเหรินก็รู้สึกหงุดหงิดกังวลว่าเฉิงเกาจะโกรธเพราะเรื่องนี้ และนี่คือสิ่งที่เฉิงเกากังวลเขาเอื้อมมือไปบีบหน้าของนินจาผีเสื้อ คุณกลัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอฉันคือสัตว์ประหลาดในจิตใจของคุณเหรอ ไม่จริงหรอก ผีเสื้อปฏิเสธอย่างไม่เต็มใจ มันก็แค่ เธออยากจะอธิบายบางอย่างแต่คิดไม่ออกว่าจะพูดอย่างไรไม่ว่าจะพูดอย่างไรเธอก็เป็นห่วงว่าเฉิงเกาจะไม่พอใจ เฉิงเกาไม่สนใจ โอเคไปลองสัมผัสประสบการณ์อื่นๆกันเถอะอย่าเครียดเกินไปฉันยังคุยง่ายอยู่นะปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นเพื่อนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็พอ เออนินจาผีเสื้อก้มหัวลงและตอบด้วยเสียงที่เบาลง ตอนนี้เธอดีขึ้นกว่าเมื่อเช้านี้จริงๆแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่เพียงพอและยังคงมีแรงกดดันมากมาย เฉิงเกาเห็นมันในดวงตาของเขาด้วยท่าทางสงบนิ่งบนใบหน้าของเขา จากนั้นจึงพาผีเสื้อนินจาไปด้วยไปที่ห้องอื่น นี่คือห้องเกมกระดานมีเกมอยู่หลายเกม เฉิงเกาเลือกหนึ่งคนจากพวกเขาโดยเฉพาะ มาเล่นกันเถอะ เฉิงเกาวางอุปกรณ์เกมไว้บนโต๊ะแล้วพูดกับบัตเตอร์ฟลายนินจาและคนอื่นๆ ภายใต้การจัดการของเฉิงเกานินจาผีเสื้อและคนอื่นๆนั่งในตำแหน่งที่แตกต่างกัน จากนั้นเฉิงเกาก็อธิบายกฎของเกม ในระหว่างกระบวนการนี้มีความรู้สึกไม่เชื่อฟังอย่างรุนแรง นินจาผีเสื้อและคนอื่นๆเชื่อฟังอย่างมากราวกับว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นด้วยกัน แต่เป็นหุ่นเชิดและของเล่นที่ถูกควบคุมโดยเฉิงเกา นั่นคือการแสดงออกถึงแรงกดดันที่มีต่อบัตเตอร์ฟลายนินจา อย่างไรก็ตามเฉิงเกาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ในครั้งนี้ เกมนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ นี่เป็นผลงานที่ค่อนข้างล้มเหลวในบรรดาเกมกระดาน เนื่องจากไม่สามารถใช้งานได้จริง และผลลัพธ์นั้นแทบจะถูกกำหนดโดยโชคเพียงอย่างเดียว แต่องค์ประกอบต่างๆก็มีความเข้มข้นมากดังนั้นจึงยังคงสนุกอยู่ นี่คือสิ่งที่เฉิงเกาต้องการ ในเกมปกติหากความคล่องตัวสูงเกินไปบัตเตอร์ฟลายนินจาจะไม่อยากชนะแน่นอนเพราะเธอจะเป็นห่วงอารมณ์ของเฉิงเกา มันเหมือนกับพนักงานที่จงใจแพ้เมื่อเล่นเกมกับเจ้านาย แต่การทำเช่นนั้นจะทำให้เกิดปัญหา จุดประสงค์ขององค์การผ่อนคลายกับบัตเตอร์ฟลายนินจาจะไม่บรรลุผลอีกต่อไป เฉิงเกาจึงเลือกเกมที่นินจาผีเสื้อจะต้องชนะ แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการชนะก็ตาม โชคมีความเป็นธรรมกับทุกคนและบัตเตอร์ฟลายนินจาไม่สามารถปฏิเสธที่จะชนะหรือแพ้ได้ ในลักษณะนี้ในเกมประเภทนี้เมื่อมีชัยชนะและความพ่ายแพ้บัตเตอร์ฟลายนินจาจะค่อยๆปรับตัวเข้ากับจังหวะนี้ จากนั้นเฉิงเกาจะค่อยๆเปลี่ยนมาเล่นเกมที่สนุกสนานมากขึ้น แน่นอนว่าถึงแม้จะล้มเหลวในตอนแรก แต่บัตเตอร์ฟลายนินจาจะต้องเจอปัญหาเมื่อเข้าสู่สถานะนี้เล่นอย่างสนุกสนาน ความยุติธรรมและความสุ่มที่เกิดจากโชคเป็นสิ่งน่าดึงดูดใจ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นร้อยปีแล้วก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ยังคงน่าดึงดูดใจอย่างมาก ด้วยวิธีนี้เฉิงเกาและบัตเตอร์ฟลายนินจาค่อยๆลองเล่นเกมต่างๆทีละน้อยและสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นเกมที่ค่อนข้างซับซ้อน เกมนี้ยังคงอาศัยโชคเป็นหลักแต่ก็ยังใช้งานได้ดีแอและเล่นได้ง่ายอีกด้วย หลังการเตรียมการเบื้องต้นบัตเตอร์ฟลายนินจาและกันซากิอาโออิได้เข้าสู่สภาวะจิตใจของผู้เล่นทั่วไปแล้ว และจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น แต่คราวนี้หัวของใครบางคนกำลังจะถูกปิดลง เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง หลี่ฮัวหลัวเซียงไนก็เริ่มรู้สึกอาย เธอต้องได้รับคำสั่งจากคนอื่นก่อนจึงจะลงมือทำได้ เรื่องนี้ใช้ได้กับการกินและการนอน หรือเธอตัดสินใจโดยการโยนเหรียญ แต่ตอนนี้เธอไม่มีเหรียญแล้วเพราะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้นำอะไรมาบนเกาะนี้ เมื่อพวกเขามาถึงครั้งแรกนินจาผีเสื้อได้นำข้าวของทั้งหมดไป และส่งสิ่งของให้เฉิงเกาจัดเตรียม เช่นเสื้อผ้า ตอนนี้ฮานาฮูจึงรู้สึกสูญเสียเพราะไม่ได้รับคำสั่ง เห็นได้ชัดว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลเฉิงเกาต้องการให้คำแนะนำแต่ปัญหาของหลี่ฮัวหลัวชานาหูนั้นซับซ้อนมาก สถานการณ์ของเธอสืบย้อนไปถึงประสบการณ์การถูกลักพาตัวโดยกลุ่มค้ามนุษย์เมื่อฉันยังเป็นเด็ก ในเวลานั้นหากชานาฮูหิวหรือด้วยเหตุผลอื่นๆและสะอื้นให้ผู้ค้ามนุษย์ก็จะหาเรื่องและทำร้ายเธอ พฤติกรรมอื่นๆก็เช่นเดียวกันเมื่อผู้ค้ามนุษย์ไม่พอใจพวกเขาจะถูกตีอย่างรุนแรงหลายครั้งที่เด็กๆเช่นเธอถูกตีจนตาย เป็นเวลานานเพื่อไม่ให้ถูกเอาชนะชาแนลจึงปิดตัวเองและมักจะอยู่คนเดียวโดยไม่ทำอะไรเลยโดยไม่ได้รับคำสั่ง แม้ว่าเธอจะหิวมากก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอาหารรสเลิศเธอก็จะข่มใจเฉยเมยและเชื่อฟังอย่างมาก ถ้าไม่มีคำสั่งเธออาจอดอาหารตายได้แค่เพียงมองดูอาหาร ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นประสบการณ์ที่น่าวิตกกังวล แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นไปแล้วก็ตาม เป็นเวลานานในอดีตที่ลี่หัวลูโอเซี่ยงไนไม่เคยออกมาจากเงาของอดีต แม้ว่าในเวลาต่อมาเธอจะดีขึ้นแต่การตัดสินใจนั้นเกิดจากการโยนเหรียญไม่ใช่จากการเลือกของเธอเอง จนกระทั่งทันจิโร่พระเอกของเรื่องเดิมเข้ามาให้ความรู้แก่เธอ อย่างไรก็ตามวิธีการตรัสรู้ของทันจิโร่มีคุณค่าต่อเฉิงเกาเพียงเล็กน้อย การโยนเหรียญทำให้คานาอิฮูสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกทำอะไร ซึ่งค่อนข้างคล้ายกับแมลงที่ติดอยู่ แต่หากมันง่ายขนาดนั้นบัตเตอร์ฟลายคานี่และบัตเตอร์ฟลายนินจาก็คงไม่เดือดร้อนหรอก พวกเขาคงเคยพยายามทำบางอย่างที่คล้ายกันแต่ล้มเหลว ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานะของคุริฮานะ ลัวคานาเอะเมื่อบัตเตอร์ฟลายคานาเอะตรัสรู้แก่เธอคานาเอะยังเด็กและเงาทางจิตใจของเธอยังคงแข็งแกร่งมาก เมื่อถึงคราวของทันจิโร่คุริการากานะก็เติบโตขึ้นและลึกๆในใจของเธอเธอเริ่มปรารถนาที่จะก้าวออกมาจากเงามืด สิ่งที่เธอขาดไปก็คือโอกาส ดังนั้นการตรัสรู้ของทันจิโร่จึงสามารถมีประสิทธิผลได้ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นคานาฮูก็ยังคงดิ้นรนอยู่ภายในใจเป็นเวลานานและไม่สามารถฟื้นตัวได้ทันที ตอนนี้เฉิงเกาไม่มีเวลาและยังผ่านมาหนึ่งปีกว่าที่เนื้อเรื่องเดิมจะถูกเปิดเผย ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถบอกได้ว่าสถานะของชานาฮูเป็นอย่างไร แต่เขามีทางเลือกอื่นแม้ว่าปัญหาของชานาฮูจะไม่สามารถแก้ไขได้โดยพื้นฐาน แต่เธอยังคงสามารถเล่นเกมกับเขาได้ ชาแนลเพียงแค่ปิดตัวเองออกไปไม่ใช่ว่าเธอคิดไม่ได้จริงๆ ในความเป็นจริงเธอก็เลือกเช่นกันแต่สิ่งนั้นเล็กน้อยมากจนเธออาจไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับการต่อสู้การต่อสู้ของชานาฮูก็ต้องมีการสั่งการเช่นกัน แต่เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นจริงๆ เธอจะต้องรอคนอื่นมาสั่งวิธีเคลื่อนไหวทันทีหรือไม่ แน่นอนว่าไม่เธอจะตัดสินใจในสถานการณ์การต่อสู้ด้วยตัวเองและต่อสู้ด้วยตัวเธอเอง ก็คล้ายๆกันเฉิงเกาสั่งให้เธอทำงานหนักเพื่อที่จะชนะเกม ตัวเลือกในเกมนี้มีความละเอียดอ่อนมาก คล้ายกับการต่อสู้ดังนั้นชาแนลจึงไม่เสียเปรียบโดยสิ้นเชิง เธอแค่ลังเลและการดำเนินการก็ไม่ราบรื่น แต่เมื่อเธอเปิดช่องว่างในจิตใจของเธอออกไปเล็กน้อยและค่อยๆรู้สึกถึงความสนุกของเกมสถานการณ์ก็ค่อยๆดีขึ้น ห้าสิบเอ็ด บัตเตอร์ฟลายนินจาสังเกตเห็นสถานการณ์ของชานาฮู ใบหน้าของเธอไม่มีอารมณ์ใดๆแต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความยินดี สำหรับสถานการณ์ของชาแนลถือเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่แล้ว ลงมือทำต่อสู้เล่นไพ่เล่นเกมและสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกชีวิตก็เป็นแบบนี้จากเล็กไปใหญ่คุณสามารถปล่อยให้ชานาฮูปรับตัวเข้ากับมันช้าๆแล้ววันหนึ่งคุณจะสามารถบอกกับเธอได้ว่าจากนี้ไปคุณสามารถทำตามความปรารถนาของคุณได้เพื่อตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ในเวลาเดียวกันผีเสื้อเหรินก็มองไปที่เฉิงเกา รู้สึกขอบคุณเฉิงเกาเล็กน้อยที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสถานการณ์นี้ เฉิงเกาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาของผู้คนหลายคนในสนามโดยมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา ดูเหมือนแผนนี้จะสำเร็จ เนื่องจากเกมปริศนามีความสำคัญต่อชาแนล เฉิงเกาและตี้หอวูจึงเล่นเกมกระดานต่างๆในห้องตลอดเช้า หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว เวลาช่วงบ่ายก็มาถึงอีกครั้ง คราวนี้แทนที่จะเล่นเกมในตอนเช้าต่อ เฉิงเกากลับพาเตียวหอวู่และคนอื่นๆเข้าไปในห้องของกลุ่มวิ่ง การวิ่งเป็นทีมเป็นเกมที่มีลักษณะพิเศษ เป็นการเล่นตามบทบาทที่บุคคลจริงทำ คล้ายๆกับบ้านเด็กเล่นหรือเป็นเกมสมัยใหม่ที่เรียกว่าสคริปต์คิลลิ่ง มีองค์ประกอบและการตั้งค่าพื้นหลังที่หลากหลาย แต่ไม่มีพล็อตที่แน่นอน ทุกคนสามารถเลือกการกระทำของตนเองได้ภายในขอบเขตอันสมเหตุสมผล เฉิงเกาหยิบหนังสือตั้งค่ารวมถึงการ์ดเสริมชิ้นหมากรุกและโมเดลต่างๆออกมาจากนั้นแนะนำให้บัตเตอร์ฟลายนินจาและคนอื่นๆรู้จัก ในช่วงนี้เขาให้ความสนใจกับการแสดงออกของหลี่ฮัวลั่วเซียงนาหู ท้ายที่สุดแล้วเกมนี้ก็ได้เตรียมไว้สำหรับเธอเช่นกัน ในไม่ช้าเกมก็เริ่มขึ้นและหลี่ฮัวหลัวเซียงในที่ค่อยๆเข้าสู่สภาวะในตอนเช้ารู้สึกสูญเสียเล็กน้อยอีกครั้ง เมื่อเทียบกับตัวเลือกคงที่ของเกมกระดานปกติแล้ว มันเป็นเพียงการตัดสินใจง่ายๆว่าจะเล่นไพ่ใบใด ความอิสระในการบริหารกลุ่มทำให้หลี่ฮัวหลัวเซียงในรู้สึกสับสนเล็กน้อย ภายใต้กฎกติกาของเฉิงเกาเธอต้องตัดสินใจเองว่าจะทำอย่างไรกับบทบาทของเธอ ในอีกแง่หนึ่งนี่ถือเป็นการปล่อยให้เธอตัดสินใจชีวิตของเธอเองแล้ว แน่นอนว่ามันแตกต่างจากความเป็นจริง หลังจากคิดหนักแล้วคุริกะราคานาฮูก็ยังคงตัดสินใจเลือกการตัดสินใจนี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ชาญฉลาดในเกม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในความเป็นจริง ในเวลานี้นินจาผีเสื้อก็มองเห็นความสำคัญของเกมนี้สำหรับชานาฮู และอย่างมีสติเธอเริ่มชี้นำชานาฮู โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือชาแนลอย่างเหมาะสมด้วยการเสนอแนะค้นหาวิธีการทำให้ตัวเลือกของชาแนลบรรลุผลในเชิงบวกและสร้างกลไกการให้กำลังใจ ระหว่างกระบวนการนี้เฉิงเกาก็ให้ความร่วมมือด้วยดังนั้นผีเสื้อเหรินจึงรู้สึกขอบคุณเฉิงเกาอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้เกมจึงดำเนินไปทีละเล็กทีละน้อย ชานาฮูไม่ได้ตระหนักถึงความคิดเล็กๆน้อยๆของเฉิงเกาและบัตเตอร์ฟลายนินจาและค่อยๆดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของเกม แล้วครึ่งบ่ายก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพลบค่ำลงบัตเตอร์ฟลายนินจาและคันซากิอาโออิที่ไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเมื่อคืนก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป และในที่สุดก็เหนื่อยล้า คราวนี้ก็ถึงคราวจบเกมแล้ว ดูเหมือนฉันจะเหนื่อยนะอย่าฝืนเลยกินอะไรง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำต่อก็ได้ฉันจะดูแลชาแนลสักพัก เมื่อเห็นว่าบัตเตอร์ฟลายนินจาเหนื่อยมากอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังคงพยายามให้กำลังใจและช่วยให้พี่สาวปรับตัวเข้ากับทางเลือกเฉิงเกาจึงพูดเสียงอ่อนโยน อ่าฉันอยากจะรบกวนคุณเฉิงเกา นินจาผีเสื้อโค้งคำนับและมองไปที่คันซากิ อาโออิ เฉิงเกาก็พยักหน้าเช่นกันขั้นตอนต่อไปคือช่วงเวลาสำคัญของแผนของเขา แน่นอนว่าเขาจะไม่ทิ้งคันซากิอาโออิไว้ข้างหลัง ภายใต้การดูแลของแม่บ้านวิลล่าบัตเตอร์ฟลายชิโนบุและคันซากิอาโออิจึงรีบไปพักผ่อนและไม่กลับไปที่หอพักเดิมของพวกเขา แต่กลับอยู่ในห้องสองห้องของวิลล่าแห่งนี้เท่านั้น ในตอนนี้เหลือเพียงเฉิงเกาและหลี่ฮัวหลัวคาไนเท่านั้นที่นี่ เฉิงเกาเล่นเกมกระดานธรรมดากับคานาอิฮูอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะยืนยันผ่านสายตาของแมว แมวมาตาผู้คุ้นเคยว่าบัตเตอร์ฟลายนินจาและคนอื่นๆกำลังนอนหลับอยู่พวกเขาจึงเริ่มก้าวต่อไป เฉิงเกาปิดท้ายเกม เปลี่ยนเกมใหม่กันเถอะผมมีอีกเกมหนึ่งกลุ่มวิ่งที่เล่นได้สองคนคุณอยากลองไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่ฮัวลั่วเซียงในก็เฉยเมยและไม่ตอบสนองใดๆสถานการณ์ของเทอดีขึ้นมากแต่ในความเป็นจริงแล้วเธอก็ยังไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ เฉิงเกาได้คาดเดาไว้แล้วแต่เขาเพียงแค่ทดสอบมันก่อนจะเปลี่ยนคำพูดเป็นตามฉันมาฉันกำลังมา เมื่อได้ยินเสียงตอบรับซานไนหูไม่ได้ปฏิเสธและเดินตามเฉิงเกาไปยังส่วนอื่นของบ้านพัก เฉิงเกาเปิดห้องและปล่อยให้ซานไนหูเข้าไป จากนั้นเขาก็เข้าไปและล็อกห้อง พูดอีกอย่างก็คือเกมนี้เป็นเหมือนการฆ่าสคริปต์มากกว่ากลุ่มเริ่มต้น ท้ายที่สุดแล้วมีสิ่งที่แน่นอนอยู่เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น เฉิงเกาหยิบชุดการตั้งค่าบางๆออกมาแล้วพูดขึ้นอย่างสับสนทันที แน่นอนว่า ชาแนลไม่สามารถตอบได้ เฉิงเกาเปิดฉากฉากนี้ไม่มีองค์ประกอบมากมายในฉากนี้ มีเพียงเรื่องสั้นๆเท่านั้น เฉิงเกาอ่านมันและพบสิ่งที่เขาต้องการอย่างรวดเร็ว นั่นไงนั่นแหละโดยที่น้องสาวไม่รู้พี่เขยกับน้องสาวก็มีความสัมพันธ์ลับๆกันนี่คือเบื้องหลังฉันกำลังเล่นบทบาทเป็นพี่เขยอยู่ตอนนี้ คุณเป็นน้องสาวของน้องสาวฉัน หลี่ฮัวหลัวเซียงในหูยังคงไม่คัดค้าน แต่มีร่องรอยของความคาดหวังและความสงสัยฉายชัดในดวงตาของเธอ ความคาดหวังนั้นเข้าใจได้ง่ายและเซียงในหูก็ชอบเล่นเกมเช่นกัน ส่วนความสงสัยเธอไม่ค่อยรู้ว่าเกมนี้จะดำเนินไปอย่างไร เฉิงเกาโซตรงหน้าเธอ บทเป็นอย่างนี้กฎเป็นการแสดงและองค์ประกอบต่างๆสามารถอ้างอิงได้จากตารางท่าทางตรงนั้น และคุณสามารถเล่นได้อย่างอิสระแบบนี้ เมื่อพูดดังนี้เขาได้อุ้มฮานาฮูขึ้นมาแล้วเดินไปที่เตียงใหญ่ที่อยู่ข้างๆเขา ร่างกายที่บอบบางของฮานาฮูสั่นเทา แต่เธอไม่ได้ต่อต้าน จริงๆ แล้วนิสัยของเธอค่อนข้างอันตราย ดังนั้นนินจาผีเสื้อจึงเคยหลอกเธอมาก่อน โดยสั่งให้เธอปกป้องตัวเอง แต่ตอนนี้ในจิตสำนึกของชานาฮูนี่คือการเล่นเกม กลุ่มวิ่งจะแสดงหรือเลียนแบบพฤติกรรมนั้นๆ ดังนั้นสิ่งนี้จึงไม่เบี่ยงเบนไปจากกฎของเกม แน่นอนว่าชานาฮูไม่ใช่คนโง่เธอสามารถเข้าใจได้ดังนั้นเธอจึงต่อสู้ดิ้นรนเล็กน้อยในใจ แต่ก็ไม่มากนัก เธอไม่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับเฉิงเกาได้ ส่วนคนอื่นๆที่ออกมาคัดค้านก็คือคำสั่งคุ้มครองของนินจาผีเสื้อนั่นเอง สิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่าเธอเห็นด้วยคือการเล่นเกม และเธอไม่เห็นด้วยกับความคาดหวังของเกม นอกจากนี้ก่อนที่จะมาที่นี่นินจาผีเสื้อบอกให้เธอฟังเฉิงเกาเพื่อป้องกันไม่ให้อารมณ์ของชานาฮูกระทบเฉิงเกา ตอนนี้เกิดความขัดแย้งระหว่างคำสั่งสองคำสั่ง แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นสองต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อศูนย์ดังนั้นเธอจึงควรเล่นเกมกับเฉิงเกา นี่เป็นความคิดที่โง่เขลาของชาแนล ในห้องอื่นบัตเตอร์ฟลายนินจากำลังนอนหลับอย่างสบายพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เพราะน้องสาวของเธอโตขึ้นแล้วที่นี่ชาแนลก็เติบโตขึ้นจริงๆ รับตัวละครสำคัญคูริก้ารากานาฮูที่เดิมทีควรจะเป็นเพื่อนร่วมทางของพระเอก และรับค่าตัวร้ายคูณห้าร้อยห้าสิบสอง เวลาแห่งความสุขมักสั้นเสมอหลังจากลองเล่นเกมสวมบทบาทแอร์และเล่นเกมอื่นๆมากมายชาแนลก็เหนื่อยแล้วและถึงเวลาเข้านอน เฉิงเกาจึงกอดชานาฮูและเริ่มพักผ่อนที่นี่ ชาในเริ่มคุ้นเคยกับการกอดของเฉิงเกาแล้ว และหลับไปอย่างสนิทตามธรรมชาติ ในขณะที่เฉิงเกาหลับตาและจมดิ่งอยู่กับแผง คอลัมน์ค่าตัวร้ายณเวลานี้คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อเทียบกับก่อนจะแทรกซึมเข้าสู่กองกำลังนักล่าอสูร ค่าตัวคนร้ายจะเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ยังไม่รวมการเก็บเกี่ยวเครื่องในบางส่วนในบัญชีส่วนใหญ่ นอกเหนือจาก ห้าร้อย ที่ฉันเพิ่งได้รับจากชาแนลแล้วยังมีอีก เจ็ดร้อย ที่เนซุโกะบริจาคมา ความสัมพันธ์ระหว่างเนซุโกะและเฉิงเกาเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เธอได้กลับคืนสู่หัวใจของเธออย่างสมบูรณ์ เช่นเดียวกับมิสึริคันโรจิโบนัสการทำให้ดำมืดก็ถูกสร้างขึ้น ด้วยเหตุนี้มูลค่าความเป็นผู้ร้ายของเฉิงเกาจึงเพิ่มขึ้นอีกมาก จาก สามพัน เหลืออยู่ไม่ถึงพันคนที่สามารถแก้ไขปัญหากินเนื้อคนได้ เฉิงเกาคำนวณว่าเขามีแผนสำหรับบัตเตอร์ฟลายนินจาด้วยและเขาควรจะสามารถได้รับคะแนนผู้ร้ายอีกชุดในเร็วๆนี้แอร์และมันคงจะเสร็จสิ้นในตอนนั้นแล้ว แน่นอนว่าการใช้คะแนนผู้ร้ายเพื่อแก้ปัญหาอาหารนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ เฉิงเกายังคงมุ่งเน้นไปที่การวิจัย สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการรับประกันในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น แล้วคืนก็ผ่านไป วันรุ่งขึ้นนินจาผีเสื้อตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น และพบกับเฉิงเกาและชานาฮูที่ตื่นเช้าเช่นกัน นางทักทายเฉิงเกาอย่างสุภาพจากนั้นจึงมองไปที่ชานาฮูด้วยความสงสัย ชานาฮูดูดีนะเป็นเพราะคุณเฉิงเกาทำงานหนักเหรอ นินจาผีเสื้อสังเกตเห็นบางอย่างอย่างเลือนลาง แต่เธอก็ยังคงเป็นเด็กสาวบริสุทธิ์และไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร เธอแค่มองว่ามันเป็นหลักฐานว่าคานาฮูได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุริฮานาหลัวคานาฮูไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ให้พี่สาวของเธอฟัง เพราะตามเกมตามกฎแล้วความสัมพันธ์ของเธอกับเฉิงเกาจะต้องถูกเก็บเป็นความลับ และเธอไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ในใจของเธอ เมื่อมองไปที่บัตเตอร์ฟลายนินจาชาแนลก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อยและตื่นเต้นเล็กน้อย ความสัมพันธ์ของเฉิงเกาและชาแนลจึงถูกปกปิดไว้ ในอีกไม่กี่วันต่อมาทุกคนก็เล่นเกมกันตามปกติในระหว่างวัน แต่ชานาฮูจะแอบเข้าไปในห้องของเฉิงเกาในเวลากลางคืน เฉิงเกาพบว่าชานาฮูกลายเป็นคนเลว เมื่อเปรียบเทียบกับเนซึโกะและคนอื่นๆ ชานาฮูดูเหมือนจะค่อนข้างกระตือรือร้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นบางอย่าง แต่แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเฉิงเกา ดังนั้นเขาจึงสนุกกับมันอย่างมีความสุข ทางด้านบัตเตอร์ฟลายนินจาเฉิงเกาก็ทำการทดลองอย่างมีระเบียบเช่นกัน ตลอดการเล่นเกมเฉิงเกาพยายามลดระยะห่างระหว่างเขากับนินจาผีเสื้ออยู่เสมอ จากการเล่นเกมธรรมดาในช่วงเริ่มต้น ไปสู่เกมที่ใกล้ชิดมากขึ้นจากนั้นไปต่อทีละขั้นตอนเฉิงเกาทดสอบบัตเตอร์ฟลายนินจาทีละน้อยและค่อยๆขยายระยะห่างออกไป จนถึงตอนนี้เฉิงเกาสามารถแช่น้ำพุร้อนร่วมกับผีเสื้อนินจาและคนอื่นๆได้โดยแน่นอนว่าต้องใช้ผ้าเช็ดตัวด้วย แต่กรณีนี้ไม่สำคัญว่าคุณจะมีผ้าเช็ดตัวหรือไม่ คืนนี้เฉิงเกาและบัตเตอร์ฟลายนินจาเป็นเพียงสองคนที่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนในร่ม พวกเขาไม่มีการสื่อสารกันมากนัก นินจาผีเสื้อซึ่งคุ้นเคยกับเฉิงเกามาบ้างแล้ว ซ่อนตัวอยู่ไกลออกไปในครั้งนี้ ใบหน้าของเธอแดงก่ำ บัตเตอร์ฟลายนินจาไม่ใช่คนโง่และเธอค่อยๆมองเห็นความคิดและจุดประสงค์ของเฉิงเกา คราวนี้มีเพียงสองคนเทออดคิดเรื่องบ่อน้ำพุร้อนของมนุษย์ไม่ได้มากเกินไป สำหรับเฉิงเกาเธอค่อนข้างลังเลหลังจากพักผ่อนในช่วงนี้และช่วยชาแนล บัตเตอร์ฟลายนินจาก็มีความประทับใจที่ดีต่อเฉิงเกา แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ถึงขนาดนั้น เป็นเพียงความกตัญญูเท่านั้น หากจะเปรียบเทียบกับเกมกันเกมการได้รับความนิยมของตัวละครบัตเตอร์ฟลายนินจาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะปลดล็อกตอนจบหรือ ซี จี ได้ แต่ด้วยความเหมาะสมเฉิงเกาไม่ได้พร้อมที่จะใช้เส้นทางแบบเดิมๆตั้งแต่แรก ไม่ใช่ทุกคนที่จะพิชิตได้ง่ายเหมือนกับคันโรจิ มิสึริและคานาฮู นอกจากนี้คานาฮูยังถูกมองว่าเป็นเจ้าแห่งเส้นทางแห่งความชั่วร้ายอีกด้วย สำหรับบัตเตอร์ฟลายนินจาเฉิงเกาต้องการเพียงให้เธอไม่ปฏิเสธเท่านั้น เขาจึงเริ่มค่อยๆเข้ามาใกล้ นินจาผีเสื้อตระหนักว่าเมื่อเห็นการกระทำของเฉิงเกา เธอก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆแต่เธอก็ไม่ได้วิ่งหนี ไม่นานเฉิงเกาก็มาหาบัตเตอร์ฟลายนินและกอดเธอ ซินฉลาดมากเขาพร้อมที่จะมอบตัวให้ฉันแล้วเหรอ คุณเฉิงเกา บัตเตอร์ฟลายอดไม่ได้ที่จะคว้ามือของเฉิงเการ่างกายของเขาสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ คุณจะแต่งงานกับฉันไหม นินจาผีเสื้อคว้ามือของเฉิงเกาแน่นขึ้นเล็กน้อย และในที่สุดก็ยืนยันกับเฉิงเกา เฉิงเกาคว้ามือของบัตเตอร์ฟลายนินจาด้วยแบ็คแฮนด์ ใช่ เฉิงเกามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานะของบัตเตอร์ฟลายนินจาและสิ่งที่เขาควรทำ ต่างจากเกาเกมตรงที่ความรักและการแต่งงานไม่ได้รอคอย ตอนนี้บัตเตอร์ฟลายนินจามีความประทับใจที่ดีต่อเฉิงเกา และเฉิงเกาก็มีความคิดเห็นที่ดีต่อเธอ เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องพิจารณาผลกระทบเชิงลบขององค์การถูกปฏิเสธและปัจจัยที่ซับซ้อนอื่นๆ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือว่าบัตเตอร์ฟลายนินจาคงจะไม่ยอมอย่างแน่นอน นี่คือการตัดสินใจครั้งแรกของเฉิงเกา และในกระบวนการลองผิดลองถูกเล็กน้อย หลังจากที่นินจาผีเสื้อรู้จุดประสงค์ของเฉิงเกา เฉิงเกาก็ได้สังเกตปฏิกิริยาของนินจาผีเสื้อเช่นกัน ในท้ายที่สุดเฉิงเกาแน่ใจว่าเขาจะไม่ปฏิเสธด้วยความน่าจะเป็นสูง แล้วคืนนี้เขาก็ตกลงว่าจะมีคนเข้าร่วมการประชุมเพียงสองคนเท่านั้น น้ำพุร้อนนั้นเป็นคำตอบที่นินจาผีเสื้อให้มา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องจดจำไว้บัตเตอร์ฟลายนินจายินดีที่จะแต่งงานกับเฉิงเกาแทนที่จะกลายเป็นของเล่นของเฉิงเกาและขายร่างกายของเธอด้วยการมีความสัมพันธ์ชั่วคืนเพื่อบรรลุเป้าหมายของเธอ เธอจึงต้องการการยืนยัน เฉิงเการู้ดีว่าถ้าเขาปฏิเสธนินจาผีเสื้อก็คงจะปฏิเสธที่จะออกไป และจะไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น แน่นอนว่ามีโอกาสเล็กน้อยที่เขาจะรับใช้เฉิงเกาด้วยน้ำตาเช่นกัน แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ปฏิเสธเฉิงเกาเองก็นำความงามสองมิติแบบนี้มาด้วยความจริงจัง แน่นอนว่าต้องอยู่ในมือของตัวเราเองเสมอ และหลังจากได้รับการยืนยันจากเฉิงเกา ตามที่คาดไว้ร่างกายของบัตเตอร์ฟลายนินจาก็อ่อนลงทันทีและเขาก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองอีกต่อไป ทันใดนั้นในสายตาของเฉิงเกานินจาผีเสื้อก็ดูขี้อายและเย้ายวนแล้ว เมื่อเห็นภาพอันยิ่งใหญ่เช่นนี้เขาจะอดทนได้อย่างไรและกลายเป็นหมาป่าทันที รับบัตเตอร์ฟลายนินจาและรับค่าตัวร้าย เอ็กซ์ สามร้อย วันรุ่งขึ้นทั้งสองตื่นจากเตียงใหญ่อันอบอุ่น นินจาผีเสื้อพยายามดูแลเฉิงเกาเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนภรรยาที่มีคุณธรรมแล้ว เนื่องจากได้ตัดสินใจแล้วว่าเป็นเฉิงเกานินจาผีเสื้อจึงแสดงความจริงใจของเขาออกมาอย่างเป็นธรรมชาติคล้ายกับเกมสาวๆบางเกมที่การสารภาพบาปสำเร็จจะยิ่งได้รับความโปรดปรานมากขึ้น ตอนนี้ความรักของบัตเตอร์ฟลายนินจาที่มีต่อเฉิงเกาได้ไปถึงระดับผ่านแล้ว คราวนี้จุดประสงค์ของเฉิงเกาที่จะพาพวกเขาไปพักผ่อนแอร์และเล่นก็แทบจะสำเร็จแล้วยกเว้นอาโออิคันซากิคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกกิน อย่างไรก็ตามปัญหานี้จะสามารถเลื่อนออกไปได้ชั่วคราวเท่านั้น มากเกินไปก็มากเกินไปและความบันเทิงก็เช่นกันจริงๆแล้วตอนนี้หลังจากสนุกสนานกันมาหลายวันบัตเตอร์ฟลายนินจาก็เริ่มกังวลใจอีกครั้ง แต่ต่างจากครั้งก่อนครั้งนี้ความกังวลกลับเกิดจากความรู้สึกถึงความรับผิดชอบของเธอ ผลงานวิจัยนี้เป็นความปรารถนาของน้องสาวของฉันและเป็นข้อตกลงกับเฉิงเกา บัตเตอร์ฟลายนินจาเป็นคนเอาใจใส่ดีมากและตอนนี้เฉิงเกาได้กลายเป็นสามีของเธออีกครั้งดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่าการศึกษาและรักษาโรคเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น เฉิงเกาเห็นสิ่งนี้เช่นกันและรู้สึกว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วเขาจึงกล่าวว่าการเตรียมการวิจัยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่เราแค่คุณต้องการที่จะพักผ่อนต่อไปหรือไม่หรือว่า นินจาผีเสื้อไม่ลังเลฉันจะไปทำงานก่อนแล้วว่าจะมาฟังผลให้เร็วที่สุดฉันไม่สามารถให้คุณกินยาตลอดเวลาได้มันอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณ หลังจากพูดคุยกันแก้มของบัตเตอร์ฟลายนินจาก็แดงเล็กน้อยเธอหมายถึงการกินยาเมื่อวันอะไรสักอย่างช้าไป ตัวตนในปัจจุบันของเฉิงเกาคือคนที่อ่อนแอและการกลั่นแกล้งนินจาผีเสื้อต้องใช้การทำงานหนักอย่างเห็นได้ชัดแต่ตัวตนนี้ไม่สามารถทิ้งไปบนเตียงได้การรับประทานยาจึงกลายเป็นเหตุผลเมื่อวานนี้บัตเตอร์ฟลายนินจาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านเฉิงเกา ดังนั้นเพื่อสุขภาพและความสุขในอนาคตของเฉิงเกานินจาผีเสื้อจึงต้องทำงานหนักขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนี้เฉิงเกาก็รู้สึกโล่งใจมากและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเอาละมาดูกันว่าฉันจะรังแกคุณอย่างไรเมื่อคุณดีขึ้น ใบหน้าของบัตเตอร์ฟลายนินจาเปลี่ยนเป็นสีแดงกระทันหันและเขาพลิกตาไปที่เฉิงเกาด้วยความโกรธเล็กน้อยพลุ่มคุณช่างโง่จริงๆผู้คนแม้ว่าจะหายจากอาการป่วยแล้วก็ยังต้องอดทนสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เฉิงเกาไม่ได้พูดอะไรหลังจากได้ยินเรื่องนี้แต่มีรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเขา เพื่อรักษาตัวละครของเขาไว้นินจาผีเสื้อจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เห็นความสามารถที่แท้จริงของเขาเมื่อวานนี้และเขาจะต้องชดเชยมันในอนาคต ห้าสิบสาม หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดในตอนเช้าเฉิงเกาและบัตเตอร์ฟลายนินก็ลุกขึ้นอย่างเป็นทางการออกไปข้างนอกและเริ่มมุ่งหน้าไปยังฐานวิจัย ระหว่างทางเฉิงเกาเตือนนินจาผีเสื้อถึงเรื่องต่างๆที่ควรใส่ใจและในที่สุดก็พูดว่า ครั้งนี้คุณทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้ากลุ่มต่อไปคุณจะไปพบหัวหน้ากลุ่มเพื่อทำความรู้จักกันเธออยากรู้เกี่ยวกับคุณมากและอยากพบคุณมานานแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้นินจาผีเสื้อก็พยักหน้ารู้สึกประหม่าเล็กน้อย ในไม่ช้าทั้งสองก็ออกจากเกาะวิลล่าและมาถึงศูนย์กลางของฐานวิจัย หลังจากผ่านห้องที่ซับซ้อนมากมายพวกเขาก็มาถึงห้องที่ปิดในที่สุด ที่นี่จูซื่อรอคอยมาเป็นเวลานานชิโนบุนี่ทามาชิผู้ที่มีความสามารถพิเศษที่ฉันค้นพบที่นีออนหัวหน้าทีมวิจัยและทามาชินี่บัตเตอร์ฟลายชิโนบิคุณได้อ่านไฟล์เหล่านี้มาหลายครั้งแล้วดังนั้นฉันเดาว่าคุณไม่จำเป็นต้องแนะนำฉันอีกแล้ว เฉิงเกาทำท่าจะแนะนำพวกเขาทั้งสองโลกไข่มุกบัตเตอร์ฟลายนินจาตกใจเมื่อได้ยินเช่นนี้เธอรู้จักชื่อนี้ดีผู้หลบหนีจากกลุ่มผีสางร่วมมือกับกองกำลังนักล่าอสูร แน่นอนว่าในสภาพแวดล้อมของกองกำลังนักล่าอสูรที่ไม่สามารถทนต่อผีได้มีคนเพียงไม่กี่คนที่ร่วมมือกับจูซื่อฮาชิระส่วนใหญ่ไม่รู้ความลับที่พรสวรรค์รู้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากทักษะทางการแพทย์ของพวกเขานินจาผีเสื้อจึงรู้เรื่องนี้ น้องสาวของเธอบัตเตอร์ฟลายคานาเอะรู้จักทามาโยะและความปรารถนาของเธอที่จะอยู่ร่วมกับผีอย่างสันติก็อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่างน้อยการมีอยู่ของทามาชิเองก็เป็นการยืนยันปรัชญาของบัตเตอร์ฟลายคานี่ แม้ว่าบัตเตอร์ฟลายนินจาจะไม่เคยพบกับทามาชิในชีวิตจริงแต่เขาก็ได้แลกเปลี่ยนจดหมายและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องยาด้วย กระบวนการของสิ่งเหล่านี้เการู้ทุกอย่างผ่านความทรงจำของจูซื่อดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างบัตเตอร์ฟลายนินจาและจูซื่อ อย่างไรก็ตามข่าวการกลับมาของจูซื่อผู้หลบหนีสู่เผ่าปีศาจนั้นไม่เป็นที่รู้จักของทีมนักล่าปีศาจเฉิงเกาถูกปกปิดเอาไว้ ดังนั้นในสายตาของบัตเตอร์ฟลายนินจาทามาโยคือหนึ่งในคนของเขาที่ไว้วางใจได้ แต่คำถามเดียวก็คือทำไมทามาโยถึงอยู่ที่นี่ นินจาผีเสื้อสับสนมากแต่เธอไม่สงสัยว่าเธอจำคนผิดหรือเปล่า แค่ว่าพวกเขามีชื่อและนามสกุลเดียวกันเท่านั้น แม้ว่าเธอจะไม่รู้สึกถึงรัศมีของผีในทามาโย แต่บัตเตอร์ฟลายนินจาก็รู้ว่าทามาโยมีผู้ช่วยที่เก่งมากในการปกปิดรัศมี เขายังมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมและเกิดในนีออน เธออยากพบบัตเตอร์ฟลายนินจามานานแล้ว ปัจจัยทั้งหมดทำให้บัตเตอร์ฟลายนินจาแน่ใจได้ว่านี่คือจูชิที่เธอรู้จัก เออชิโนบุคุณรู้จักคุณทามาชิไหม เฉิงเกาซึ่งตระหนักดีถึงสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม หลังจากได้ยินเช่นนี้นินจาผีเสื้อก็เข้าใจว่าเธอสูญเสียความสงบไปแล้ว แต่เมื่อเธอมองดูจูซีเธอก็ลังเลมากและไม่รู้จะอธิบายมันอย่างไร ในขณะนี้จูซื่อที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้นำ เขาเปิดปากและพูดว่าคุณหนูเหรินเธอและฉันเป็นเพื่อนทางจดหมายกันใช่ไหม อืม เฉิงเกาดูสับสน จูซื่อถอนหายใจ โอ้ เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆแล้วตั้งแต่ที่คุณพบผีและเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับมัน ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถซ่อนมันได้ ดังนั้นตอนนี้ฉันอาจจะต้องพูดอย่างเปิดเผยว่าฉันเป็นผีจริงๆ ผี เฉิงเกายิ่งสับสนมากขึ้นเขาเหลือบมองนินจาผีเสื้อแล้วหันกลับมามองจูซื่อ ดวงตาของเขาเหมือนจะบอกว่าไม่ควรให้หน่วยล่าปีศาจฆ่าผีเหรอ ถ้าคุณเป็นผีทำไมคุณถึงต้องติดตามผีด้วยจูแห่งหน่วยล่าปีศาจกลายเป็นเพื่อนทางจดหมายไปแล้ว เมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเฉิงเกา นินจาผีเสื้อก็เข้าใจด้วยว่าเฉิงเกาไม่เคยรู้จักตัวตนของจูซื่อมาก่อน ดังนั้นเธอจึงอธิบายว่าสถานการณ์ของคุณจูซื่อค่อนข้างพิเศษ จูซื่อยังกล่าวในเวลาเดียวกันว่าข้าหลบหนีจากการควบคุมของราชาผีมูซานและได้ร่วมมือกับกองกำลังนักล่าอสูรมาหลายปีแล้ว แน่นอนว่าฉันรู้สึกว่าคุณกังวลเกี่ยวกับรูปแบบการดำรงอยู่ของฉันมากกว่า แต่ฉันอาจทำให้คุณผิดหวังแม้ว่าฉันจะดีกว่าผีธรรมดาแต่ฉันแค่หยุดกินคนและกินเลือดแทน ในทางกลับกันฉันสามารถแปลงร่างคนอื่นให้เป็นผีและแปลงร่างเป็นคนแบบฉันได้ แต่โอกาสล้มเหลวมีสูงมากในรอบหลายร้อยปีมีกรณีสำเร็จเพียงกรณีเดียวเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากสภาพร่างกายของคุณ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณหวาดระแวง ฉันจึงปกปิดข้อความนี้ไว้ เฉิงเกาเงียบไปสองสามวินาทีหลังจากได้ยินเรื่องนี้ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชา แล้วเขาก็พูดว่านี่ไม่ควรเป็นเหตุผลที่คุณจะซ่อนอะไรบางอย่าง จูซื่อส่ายหัว มันเป็นเพียงวิธีป้องกันตัวที่จำเป็นเท่านั้น ยังไงซะฉันก็ออกจากเกาะไม่ได้แล้วสถานการณ์ก็ค่อนข้างอันตรายในกรณีนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องซ่อนตัว อันตรายเหรอ ก็สมเหตุสมผลแล้วที่นายเลือกที่จะไม่มาที่นี่ตั้งแต่แรก เฉิงเกาขมวดคิ้ว ใบหน้าของจูซื่อมีร่องรอยของความละอาย ความผิดของฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด เดิมทีฉันต้องการใช้ความแข็งแกร่งของคุณเพื่อค้นคว้าและรักษาคุณ นี่คือเกมที่ยุติธรรมการค้าขาย หากต้องการอ่านนิยายของเป่าซวง ให้ไปที่เฟลูโนเวลเน็ตเวิร์ก หลังจากเสร็จสิ้นแล้วฉันก็จากไปอย่างเงียบๆพร้อมกับความสามารถของยูจิโร่แต่หลังจากที่ฉันมาที่นี่ฉันก็พบว่าพลังของคุณนั้นยิ่งใหญ่มาก เราไม่แน่ใจดังนั้นฉันจึงถูกขังไว้ที่นี่ หลังจากการสนทนาของทั้งสองแล้วบัตเตอร์ฟลายนินจาก็เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันคร่าวๆเช่นกัน หลังจากได้ยินคำอธิบายของจูซื่อ เฉิงเกาก็แสดงสีหน้าไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด เขาครุ่นคิดอย่างหนักดูเหมือนกำลังคิดว่าจะจัดการกับจูซื่ออย่างไรดี แผน เมื่อเห็นเช่นนี้บัตเตอร์ฟลายนินจาก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อย เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่เธอได้รับแล้ว ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าทามารีกำลังไปผิดทาง แต่เพราะเธอถูกมองว่าเป็นเพื่อน เธอจึงไม่ต้องการให้ทามารีถูกลงโทษรุนแรงเกินไป นินจาผีเสื้อจึงอ้อนวอนว่าเกาคุณหนูจูซื่อก็เป็นหมอที่เก่งมากเช่นกัน เธอศึกษาเรื่องผีมาหลายร้อยปีแล้ว เราควรขอความช่วยเหลือจากเธอในการวิจัยครั้งต่อไปดีกว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้ท่าทีของเฉิงเกาก็อ่อนลงเล็กน้อย แต่เขายังคงคิดอยู่ ในเวลานี้จูซื่อยังกล่าวอีกว่า ฉันไม่ได้ปกป้องการปกปิดของฉันในอดีต ฉันแค่หวังว่าคุณจะเข้าใจคุณควรทราบว่าฉันสามารถปกปิดมันต่อไปได้ แต่ตอนนี้ฉันได้ริเริ่มที่จะแสดงมันออกมา การที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้และกลายเป็นผู้นำของกลุ่มนี้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติของฉัน อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเราก็เหมือนกัน คุณปรารถนาที่จะแก้ไขปัญหาของคุณเองผ่านผี ฉันหวังว่าจะแก้แค้นและใช้การแปลงร่างเป็นผีเป็นการบำบัด และคุณเรนหวังว่าผีและมนุษย์จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ดังนั้นผมคิดว่าเรามีพื้นฐานสำหรับความร่วมมือแล้ว สำหรับความทุกข์ที่ผ่านมาฉันหวังว่าฉันจะสามารถนำผลการวิจัยเรื่องผีในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมามาแลกกับการให้อภัยของคุณได้บ้าง ทันทีที่เขาพูดคำเหล่านี้การแสดงออกของเฉิงเกาของโนโนะก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่คิ้วของเขาผ่อนคลายลงมาก คุณควรจะบอกฉันเรื่องนี้เร็วกว่านี้ ก่อนที่จะมีเวลาเหลือเฟือ เฉิงเกายังคงไม่พอใจ จูซื่อ ขอโทษทีนี่เป็นเพียงความคิดเล็กๆน้อยๆของฉัน ฉันหวังว่าความอดทนของผีเสื้อจะปรากฏให้เห็นเมื่อฉันสารภาพบาป เพื่อพิสูจน์ให้ฉันเห็นเพราะในสถานการณ์ปัจจุบันของฉัน เราไม่สามารถยอมให้ทุกย่างก้าวผ่านไปได้ การเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อได้ยินเช่นนี้นินจาผีเสื้อกอดไม่ได้ที่จะดึงเสื้อผ้าของเฉิงเกาและมองด้วยความวิงวอน ในที่สุดเฉิงเกาก็ผ่อนคลายลงและกล่าวว่า โอเค แต่การวิจัยในอนาคตจะต้องไม่มีการหลอกลวง จูซื่อระดับของคุณลดลงเหลือเพียงรองหัวหน้าทีม เช่นเดียวกับนินจาผีเสื้อหัวหน้าทีมว่างชั่วคราว นอกจากนี้ผมหวังว่าการวิจัยหลายร้อยปีของคุณจะสามารถนำผลลัพธ์ที่แตกต่างให้ผมได้บ้าง เสียงของเฉิงเกาฟังดูคุกคามแต่นินจาผีเสื้อก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เรื่องนี้จบลงแล้วสำหรับตอนนี้ แน่นอนว่าในเวลานี้เธอไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงการแสดงของเธอเท่านั้น ห้าสิบสี่ หลังจากอาการสะดุดเริ่มแรกการติดต่อครั้งต่อมาก็ค่อนข้างราบรื่น การทำความรู้จักกับสมาชิกคนอื่นๆในทีมวิจัยและความคุ้นเคยกับอุปกรณ์การทดลองที่เป็นวิทยาศาสตร์และสะดวกสบายมากขึ้น ในระหว่างกระบวนการนี้นินจาผีเสื้อไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆเลยการเตรียมการของเฉิงเกาค่อนข้างพิถีพิถันและสมบูรณ์ แม้แต่ผู้วิจัยเสริมอื่นๆก็ได้เปลี่ยนจากแวมไพร์กลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้ว นี่คือผลของยาแปลงร่างมนุษย์ของจูซื่อ ซึ่งเป็นผลที่จูซื่อพัฒนาขึ้นในภายหลังในเนื้อเรื่องดั้งเดิม ในที่นี้มันถูกเปิดเผยล่วงหน้าด้วยความช่วยเหลือของเฉิงเกา ยิ่งไปกว่านั้นก่อนที่จะกลับเป็นมนุษย์เฉิงเกาได้ดัดแปลงความทรงจำของนักวิจัยและเพิ่มความทรงจำที่สอดคล้องกับการตั้งค่า การอำพรางที่ดีที่สุดคือความจริง ตอนนี้ยกเว้นจูทีทีมวิจัยนี้ ปกติ จริงๆ ดังนั้นนินจาผีเสื้อจะไม่สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆอย่างแน่นอนและด้วยการปรากฏตัวของซูเอสเอชไอเฉิงเกาจะไม่สูญเสียการควบคุมการวิจัย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังจากวางนินจาผีเสื้อแล้วดวงตาของเฉิงเกาก็หันกลับมาที่ทีมนักล่าอสูรอีกครั้ง มีอีกอย่างที่เขาต้องการใน Demon Slayer Squad เฟิงจูอมตะคาวาซาเนยะและน้องชายของเขาอมตะคาวาเกนย่า เฉิงเกาเคอปรารถนารูปร่างพิเศษของคนสองคนนี้มานานแล้ว ในการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั้น การศึกษาทักษะ หนึ่งร้อยสิบสาม ประการถือเป็นสิ่งสำคัญแต่การทำอาหารมื้อหนึ่งโดยไม่มีข้าวเป็นเรื่องยาก และวัตถุสำหรับการวิจัยก็มีความจำเป็นมากเช่นกัน ความสำเร็จส่วนใหญ่ของเฉิงเกาที่นี่มีพื้นฐานมาจากการศึกษาทางกายภาพพิเศษ ในเรื่องนี้เฟิงจูและน้องชายของเขาถือเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าในสายตาของเฉิงเกา ร่างกายของพวกเขานั้นหายากและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างยิ่ง แม้แต่เฉิงเกาซึ่งมีพลังเท่ากับเขาในตอนนี้ก็ยังไม่พบสิ่งที่คล้ายคลึงกัน นอกจากนี้รูปร่างของคนทั้งสองคนยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผี ซึ่งอาจมีประโยชน์อย่างมากต่อการวิจัยของเฉิงเกา แต่จะจับพี่น้องได้อย่างไร เฉิงเกาลังเลในเรื่องนี้ เนื่องจากการแทรกซึมของเขาในกองกำลังนักล่าอสูรและการจัดตั้งทีมกำกับดูแล เฉิงเกาจึงได้ทราบเบาะแสของนักดาบทั้งหมดในกองกำลังนักล่าอสูร การค้นหาและโจมตีพี่น้องไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาก็คือหากคุณโจมตีโดยตรง คุณจะเปิดเผยตัวเองได้อย่างง่ายดาย ในฐานะมนุษย์เฉิงเกามีความขัดแย้งกับเฟิงจู ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นความแค้น นอกจากนี้หอยานยาชิกิเยาหยายังรู้ถึงความพิเศษและคุณค่าการวิจัยของเฟิงจูและน้องชายของเขา ในเวลานี้เฉิงเกาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาต้องการทำการวิจัยต้องห้าม นอกจากนี้เฉิงเกายังควบคุมที่อยู่ของนักดาบอีกด้วย ในกรณีนี้เมื่อเฟิงจูและน้องชายของเขาหายตัวไป ยานยาชิกิเยาย่าผู้บังคับบัญชาอาจสงสัยเฉิงเกา พวกเขาสงสัยว่าเฉิงเกาลักพาตัวพี่น้องทั้งสองไปเพื่อการวิจัย และยังเชื่อมโยงเฉิงเกากับราชาผีด้วย ด้วยเหตุนี้เฉิงเกาจึงคิดหาวิธีบางอย่าง ตัวอย่างเช่นปล่อยให้ผีโจมตีนักดาบพร้อมกันโดยปลอมตัวเป็นการโจมตีแบบรวมกลุ่มของราชาผี เฟิงจูและน้องชายของเขาเป็นเพียงผู้โชคร้ายในการโจมตีครั้งนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ในที่สุดเฉิงเกาก็ยอมแพ้ต่อแผนดังกล่าว ครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะข่มเหงเขาโดยตรงและข่มขืนเขาโดยตรง ส่วนความสงสัยของอิโมยาชิกิโยยะก็ไม่สำคัญ นินจาผีเสื้อได้รับมันแล้วและตัดการเชื่อมต่อกับกองกำลังนักล่าอสูรด้วยวิธีที่เหมาะสม ตอนนี้เฉิงเกาไม่จำเป็นต้องจัดการกับกองกำลังนักล่าอสูรอีกต่อไป สำหรับการแทรกซึมของ Demon Slayer Squad ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ยังมีผีอยู่ในความสำเร็จของสิ่งนั้นด้วย แม้ว่ามาตรการของเฉิงเกาต่อความเหมาะสมจะเป็นไปช้าและร้ายแรงเสมาอามา แต่การตายช้าๆไม่ได้หมายถึงการฉีดยาพิษช้าๆต่อหน้าอีกฝ่าย เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่น่ากลัวเช่นนี้ หากเฉิงเกาประสบความสำเร็จดีเจนอาจพ่ายแพ้ก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะมีเสาลมหรือไม่ยาโอยายันยาชิกี้อาจสังเกตเห็นความผิดปกติในตอนท้าย ในกรณีนี้เฉิงเกาควรจะตรงไปตรงมามากกว่านี้อย่างไรก็ตามสำหรับเขาไม่มีความแตกต่างระหว่างการแทรกซึมกับการสังหาร หากต้องการอ่านนิยายเบาชวงให้ไปที่เฟลูโนเวลเน็ตเวิร์ก คืนนั้นเฉิงเกาใช้สติปัญญาของเขาในหน่วยล่าอสูรเพื่อฝังร่างของนารุโกะไว้ที่จุดหมายปลายทางของภารกิจของพี่น้องตระกูลฟุสึคาวะในคืนนี้ ผู้ส่งสารแห่งสายตา ทั้งสองคนมาถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว และถูกนารุโตะส่งตัวไปทันทีโดยไม่ต้องป้องกันใดๆ ในเมืองอินฟินิตี้พี่น้องเสฉวนอมตะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายตะวันออกและฝ่ายตะวันตกห่างไกลจากกัน ในหมู่พวกเขาน้องชายผู้เป็นอมตะคาวาเซวิยนหยาเฉิงเกาถูกส่งมอบให้กับซ่างเซียนเพื่อจัดการ และตัวเขาเองมาจัดการกับเฟิงจูผู้เป็นอมตะคาวาซาโนมิ ทางตะวันออกของอินฟินิตซิตี้เฉิงเกา teleport และปรากฏตัวบนอาคาร ด้านล่างนั้นคาวาซาเนยะอมตะและนักดาบหลายคนที่เกี่ยวข้องกำลังยืนเป็นวงกลมหลังชนหลัง คอยดูสภาพแวดล้อม เฉิงเกาเดินช้าๆไปตามกำแพงด้วยท่าทางต่อต้านแรงโน้มถ่วง เราพบกันอีกแล้วเฟิงจูแห่งหน่วยล่าอสูรไม่นะเสาหลักแห่งสายลมของรุ่นก่อนคือมิยา คาวาคาวะ เฉิงเการีบไปหาเซียนคาวาชิมิและทักทายเขาด้วยน้ำเสียงแปลกๆ พวกแก มันเป็นผีจริงๆเหรอ เมื่อเห็นเฉิงเกาเซียนเซกาวาชิมิก็ระเบิดทันทีและเขาก็โกรธมาก ในเวลานี้เฉิงเกาไม่ได้ซ่อนออร่าของเขาดังนั้นเซียนเซกาวาซาเนยะจึงสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่สง่างามและทรงพลังอย่างยิ่งยวดบนร่างของเฉิงเกาได้อย่างง่ายดาย เฉิงเกายิ้มโดยไม่แสดงจุดอ่อนแม้แต่น้อยในครั้งที่แล้ว ใช่และข้าพเจ้าขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือ หากเจ้าไม่รับรองกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าอาจต้องจัดการกับหน่วยล่าอสูรทุ่มเทให้มากกว่านี้ การฆ่าต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดหัวใจ เพื่อคุณค่าขององค์การเป็นผู้ร้ายเฉิงเกาชอบสิ่งนี้มาก แน่นอนว่าอิมมอร์ทัลคาวาคาวาซาเนยาแทบจะกระโดดขึ้นหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ฉันน่าจะฆ่าคุณโดยตรง ห้า เฉิงเกาดูขบขัน ในฐานะราชาผีฉันดูไม่ง่ายเลยที่จะรับมือเหรอ ราชาผี คูณสาม เมื่อได้ยินเช่นนี้นักดาบทั้งสามที่อยู่เบื้องหลังอิมมอร์ทัลคาวาซาเนยาก็ตกตะลึง โดยไม่คาดคิดราชาผีในตำนานกลับกลายเป็นคนจากราชวงศ์สวรรค์ และเขาไม่กลัวดวงอาทิตย์ ข้างๆมูกาวาซาเนยะนักดาบวัยกลางคนอาวุโสคนหนึ่งได้ยินเกี่ยวกับเฉิงเกาและยิ้มอย่างขมขื่น อ๋อ หน่วยล่าอสูรอาจตกอยู่ในอันตราย นี่คือดาบเล่มหนึ่งที่มากประสบการณ์ เขาขมวดคิ้วแน่นด้วยความเป็นห่วงเพื่อนๆในหน่วยล่าอสูร สำหรับตัวเขาเองหลังจากที่รู้ว่าเฉิงเกาคือราชาผี เขาไม่มีความหวังที่จะมีชีวิตรอดอีกต่อไป ห้า ไม่เหมือนนักดาบทั่วๆไปทางเลือกของคาวาซาเนยะผู้เป็นอมตะคือการใช้ดาบโดยตรง ข้าไม่สนใจหรอกว่าเจ้าจะเป็นราชาผีหรือไม่ ตายไปซะ เมื่อมองไปยังอิมมอร์ทัลคาวาซาเนยะที่ยังคงหงุดหงิดอยู่เฉิงเกาก็ส่ายหัวเบาๆแล้วเดินอย่างช้าๆดูเหมือนจะช้าแต่เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของอิมมอร์ทัลคาวาซาเนยะได้อย่างง่ายดาย เอาละตอนนี้ฉันไม่โดนแสงอาทิตย์แล้ว เพราะยังไงซะมันไม่ใช่แสงอาทิตย์จริงๆหรอก เมื่อมองไปที่แสงดาบที่อยู่ใกล้กันมาก เฉิงเกาก็เกิดความอยากรู้ขึ้นมาทันที แต่ยังไม่ถึงเวลาสำหรับการทดลอง เฉิงเกายืดตัวและเอื้อมไปที่เอวของเขา มีมีดยาวสีดำและสีทองอยู่ตรงนั้น ซึ่งเฉิงเกาให้อาวุธแก่ฉันที่ฉันเตรียมไว้เอง ดาบนี้ไม่ใช่ดาบนิชิรินและไม่สามารถรับมือกับผีได้ แต่วัสดุที่ใช้ทำดาบนั้นพิเศษมาก เป็นโลหะผสมพิเศษที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษ หลังจากทำเป็นมีดด้วยเทคโนโลยีพิเศษแล้ว จึงมีความแข็งแรงและคมกริบอย่างไม่มีใครเทียบได้ เทคนิคดาบของลมหายใจผีเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว และฉันแค่อยากจะลองใช้มันกับคุณ ดังนั้นคาวาซาเนยะผู้เป็นอมตะให้ฉันดูคุณและเห็นขีดจำกัดของความเหมาะสมตอนนี้ เฉิงเกาพูดแล้วใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาและยกดาบขึ้นโจมตี ห้าสิบห้า